สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ ตำตีนค่ะ ใส่ปูดอกปูหน้าหน่อยปูหนึ่งนะคะ ปูนึ่ง กระเทียมโทนดอง ข้าวปุ้นค่ะ กระเทียมโทนดองขนมจีนน้ำปลาร้านะคะ น้ำปูค่ะ ดอกไม้ดองดอง ของปีนี้ค่ะ สดๆใหม่ๆ เป็นหน่อไม้กิมซุงบอกเขาเอิญนะอืม สามขวดหนึ่งร้อยบาทค่ะ หน่อไม้เขาเป็นหน่อไม้กิมซุงเด้อเฮ็ดหน่อไม้ดอง นะคะ ผัก มันนอใหญ่มันเป็นหยังดอก มันนอใหญ่แล้วมันฝัก มันฝักดีนะ สับสับนะ อืม คัก ครูโรงเรียนเอาให้ค่ะ ปูดองก็ปูดองปูน้อยหนึ่ง เฮ็ดดีดี มันยำกับปู คุณครูก็สนับสนุนดีดี คุณครูอยู่โรงเรียนก็ได้ หน่อไม้นี่ก็คุณครู เอาให้ค่ะ ปูดองมาเนี่ย ดีคัก เว้าเรื่องคุณครูเนาะ บางคนก็ว่าโอ๊ยใส่ชุดให้เบิ่งแหน่ใส่ชุดให้เบิ่งอีกแหน่ชุดตรวจการวันจันทร์ชุดสีกากีนะคะ ก็ใส่ได้อยู่ค่ะ แต่กินแบบนี้บ่อยากใส่ กินลาบกินก้อยกิน ของแสดง บ่อยากใส่ค่ะ ไปกินผลไม้นั่งงามๆเนี่ยกินอยู่ค่ะ บ่แม่นหรอก <coughs> เราก็อยากให้เกียรติหั้นนะเนาะแม่นบ่เจ้าเข้าใจฉันเด้ ต้องให้เกียรติกัน มันมื้อใดพู้นล่ะ เด้อ กินข้าวเหนียวจ้ำปลาแดกใส่ได้ค่ะแบบนี้เนาะ กินแบบสวบแบบบ่อยากเอา อ๋อ แล้วก็มีเรื่องหนึ่ง <coughs> มีคนถามว่า มีคนทักเข้ามาถามเลยสิเว้าสู่ฟังเลยค่ะ สำหรับผู้อยากเฮ็ดคลิปบัดนี้เด้อ บางคนก็ถามว่า อุ๊ย ทักมาถามครู เพิ่นก็ถามดีๆล่ะ <coughs> แสนวิวนี่ได้เป็น เขาว่าแสนวิวได้สามหมื่นสี่หมื่นอีหลีบ่ สามหมื่นสี่หมื่นบาทหั้นนะ <coughs> สิเว้าสู่ฟังว่า บ่ได้ฮอดดอกค่ะ เขาสอนคนเฮ็ดอันนี้ก็รวยหมดคักแล้ว รวยมหาเศรษฐีแล้ว แสนวิวแต่ละคลิปน่ะ <coughs> อิหยังก็คักแล้ว แสนวิวแต่ละคลิปเนาะ จะได้เงินต่างกันนะคะ เงินแต่ละคลิปจะได้เป็นเงินดอลลาร์นะคะ จะได้เป็นเงินดอลลาร์ บางคลิปแสนวิว เงินไม่ขึ้นก็มีค่ะ เป็นหยังวะติ เจ้าเข้าใจคำว่า เบิ่งแป๊บเดียวบ่ เบิ่งแป๊บเดียว เบิ่งบ่จบ อืม เปิดเข้ามา แล้วก็ออกไป แบบนี้นะ สมมุติว่าเปิดเข้ามาแล้วก็ออกไป สักห้าหมื่นคน แต่คนดูจริงๆแค่สามสี่หมื่นเอง เขาเรียกว่ายอดการเข้าถึงกับการดูต่างกันค่ะ บางคนไม่ขึ้นเลยก็มีค่ะ เงินน่ะนะ โดยเฉลี่ยสไปแสนวิวเนี่ย เออโดยเฉลี่ยนะ หนึ่งแสนละ หนึ่งแสนวิวบ่ตัวดอกนะ บ่กี่ตัว จะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ถึง ประสบการณ์เจ้าของ หกสิบดอลลาร์ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ในหนึ่งแสนแสนวิว อืม หนึ่งล้านวิวเนี่ย จะได้อยู่ประมาณ ก็แล้วแต่คลิปคือว่าหั่นน่ะเนาะ เนื้อหาที่เขาถึงแม่นบ่ สามร้อยห้าสิบถึง สักประมาณเจ็ดแปดร้อยซะไป ประมาณนี้ค่ะ ดอลลาร์นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างนั้นทุกคลิปเด้อ <coughs> ให้เข้าใจไหม อืม แล้วเจ้าได้มาจากไส คนอื่นได้มาจากไส มันเป็นการสะสมคลิปไง เข้าใจไหม <coughs> การสะสมคลิป มันค่อยทำลงทุกวันมันก็เป็นการสะสม อืม <coughs> เจ้าอย่าไปนับเลยว่าหมื่น สมมุติว่า คนเบิงแค่หมื่นวิวเนี่ย ไม่งั้นก็ไปดูคลิปอันนั้นก็ได้ ไม่พูดถึงใครพูดถึงตัวเอง พูดถึงช่องตัวเองเลย เพจกินแซบแบบนัวๆสองเลยค่ะ ไปพิมพ์ดิฉันมีสองเพจสามเพจพุ่นนะเออ กินแซบแบบนัวๆสองไปพิมพ์เด้อ สิเห็นน้องชายกินดอก คลิปนางนี่สิมีวิวอยู่ประมาณประมาณเจ็ดพันแปดพันหมื่นหนึ่ง วิว นางสิได้อยู่แค่ดอลลาร์เดียวค่ะ อืม อย่าคิดว่ามันสิมีได้ทุกคนนะคะ อืมคำ มื้อนี้ใส่เสื้อสีกะปิ บ่แม่นว่ามันสิได้สมปรารถนาทุกคนอือได้ดอลลาร์เดียว <laughs> คุ้มบ่ล่ะก็บ่คุ้ม แต่ก็คิดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโอ๊ยมันเป็นก้าวแรกค่ะ อืม มันเป็นประสบการณ์ใหม่พวกเธอ ประสบการณ์ใหม่ อืม อะไรไม่เคยลองทำก็เคยลองทำไป ประสบการณ์ใหม่นี้แหละ จะสอนเราแบบให้เราพัฒนาขึ้นเองนะคะ พัฒนาขึ้นได้ยังไงเนาะ พยายามอย่าคิดเข้าข้างเจ้าของ พยายามอย่าคิดเข้าข้างตัวเอง พยายามอย่าเป็นที่ทำคลิปนะ อันนี้พูดถึงคนอยากจะทำคลิปนะคะ อัดคลิปแล้วแล้ว ให้กำลังใจก็ใช่อยู่ แต่คิดอีกมุมหนึ่งก็คือ พยายามดูแล้วก็วิเคราะห์เจ้าของมาเนี่ย อืม ฉันก็ไม่ได้ดีที่สุดหรอกเธอ นี่แหละฉันก็แม่นดีที่สุดได้ของฉันอะไร นี่เด็กกับคนหลวกก็เรียกให้กิน อยากกินย่างก็กิน กินย่ามหิว เออ มักกินย่ามหิว กับกินย่ามเครียด การกินย่ามเครียดฉันรู้สึกว่าฉันผ่อนคลายในการกินสวบก็สร้างฉัน ฉันว่าฉันรู้สึกว่าสบายใจ อืมจะกินแบบฉันเนี่ยบ่ดีแบบใดรู้บ่คนมองบ่ดีก็มี ฉันกินสวบกินปานบ่เคยพ้ออิหยังเขาก็ว่าไป บางคนไปเห็นคอมเมนต์รับบ่ได้ก็มีเดะ สิบอกให้ อืมของขายอยู่เด้อค่ะ <laughs> ลืม เสื้อก็ขายค่ะ ตัวละร้อยห้าสิบเก้า สามตัว สามตัวส่งฟรีค่ะ <coughs> ประมาณนั้นล่ะ เว้าสู่ฟัง ไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดออกมา ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนี่แหละ ฉันว่า <coughs> ฉันก็อธิบายเข้าใจดีอยู่เด้เธอ เออ ลองเบิ่งเด้อ เบิ่งแหน่เปื่อยคักบ่ เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ลองเบิ่ง ลองแบบ สำหรับคนที่กำลังก้าวเดิน กำลังก้าวเนาะ คนเราก็ก้าวทีละก้าว กินข้าวทีละคำนี่แหละค่ะ อืม แต่มันก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง ธรรมดาแหละของชีวิตคนเรา มันจะไปราบรื่นเหมือน ถนนลาดยางก็เป็นไปบ่ได้เด้ ถูกต้องบ่ <coughs> ขนาดให้ไปไร่ไปนานะ ไปไร่ไปสวนไปนา ถนนว่าซ่านกว่าจะไปถึงไร่นา แต่เชื่อไหมว่าไปถึงไร่นาแล้ว เป็นข้าวหรือว่าเป็นสวนเป็นอะไร มันก็เป็นผลผลิต ที่สามารถสร้างตัวเราได้ ทั้งๆที่ถนนมันก็ไม่ดิบได้ดี แต่พอเราเข้าไปหามันน่ะ มันสามารถมาสร้างความดิบความดีให้เราได้ เอ้ยให้คิดแบบเป็นจั่งซี้ ไม่ต้องไปคิดว่า โอ๊ย <coughs> พอจะทำคนก็มีแต่คนหัวเราะ <coughs> มีแต่คนแอบจะหัวเราะ อืม ค่าอยู่หั่นล่ะสัน <laughs> ค่าอยู่หั่น บ่ต้องไปเฮ็ดอีหยัง รออยู่นั่นน่ะ อืม รอคำคนอยู่หั่นเลย <coughs> มันมีคนหนึ่งบอกสู่ฟังว่า มีคนหนึ่งพูด ให้ฟังว่า โอ้ย ดูสิ ยกตัวอย่างสันนะ มีแต่คนแบบ คอมเมนต์ดีก็ดีดี คอมเมนต์ไม่ดีมาด่าเราตามมาด่าใน <coughs> ในข้อความด้วยอะไรเงี้ย แต่เราไม่ได้คิดอะไรนะ เป็นเรื่องปกติแล้ว เพราะว่าเราทำนานละ เขาบอกว่าให้คิดแบบเข้าข้างเจ้าของแล้ว จะไปคิดอะไรมากเธอ อย่างเงี้ย ขนาดเธอพูดกับหมาเธอ หมา เธอยังพูดกับมันไม่เป็น มันไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าเธอเป็นใคร เธอเดินผ่านพันมันก็ยังเห่าเธอ คิดแบบนี้ อืม เพราะมันไม่รู้หรอกว่าเราอะ พยายามและตั้งใจบางทีอะ อืม การเดินผ่านมันเนี่ย เราไม่คิดเลยว่า หมาตัวนี้เป็นหมาที่ดุร้ายนะ จะกัดเราไหมอะไรอย่างเงี้ย บางทีไม่ได้คิด แต่มันมาเห่าเฮาก่อนไปเนี่ย มันคิดแต่ว่ามันจอบแต่เออ คิดไปจั่งซั้นนะ ประมาณนั้น อืม คักบ่ล่ะ คักเนาะ เดี๋ยวคนเฮามันสิมีก้าวแรกเฮ็ดหยังวะ ถูกต้องไหม แล้วคนเราจะมีทำไมก้าวแรก ถ้างั้นคนก็พูดสิว่า เห็นไหมล่ะ มันต้องมีเก้าสามเสมอ <laughs> แม่นบ่ เอ้ย ให้คิดแบบนี้นะคะ คิดเข้าข้างตัวเอง ลองทำดู ลองฝึกประสบการณ์ใหม่ๆดู ไม่เสียหลาย อย่าไปคิดว่ามีคนดูไม่ดูไม่อย่าไปคิดถึงจุดนั้น คิดว่าสำหรับคนที่กำลังอยากจะทำเนาะ ก็เว้าสู่ฟังเนี่ยล่ะ เว้าสู่ฟังไป ให้กำลังใจกันไป เปรียบเสมือนชีวิตคือกัน สำหรับคนกำลังท้อ อืม ให้คิดแบบเข้าข้างตัวเองก็คือ ให้ไปมองคนที่แย่กว่าเรา อืม แค่นั้นแหละ ไปมองแล้วว่าแม่นว่าแบบ ให้ อ่า ไปดูถูกอะไรเขาไม่ใช่ มันเป็นการ ทำให้เราฮึดขึ้นได้นะ จริงๆบางทีเนาะ อีหลี คือจังฉันเนี่ย หัวเราะยิ้มใส่กล้องตลอดอยู่เดียว แต่ฉันก็มีเรื่องเศร้าอยู่เลยเธอ อีหลี อืม บางเรื่องก็บอกสู่ไฟฟังไปแล้ว บางเรื่องก็อึดอัด อึดอัดก็มี มื้อนี้หน้าฉันคือเปะใช่ปะ พอก่อน มันยาวแล้ว ลองเบิ่งเด้อ มื้อหน้าสิมาเว้าสู่ฟังใหม่ สิพยายาม มาไลฟ์สดดอก เว้าสู่ฟัง อืม ส่วนปากฉันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เบี้ยวๆ เออ เธอ ฉันน่ะ หน้าก็เบี้ยว ปากก็เบี้ยว ผู้ใดก็ท้วง ใครก็ทัก ปากทำไมเบี้ยวจัง พี่ศพ <laughs> ริมฝีปากทำไมเป็นอย่างนั้นจังสินะ ฉันก็ยังต่อสู้มาได้เดะ โอ้ไม่ได้เข้าข้างตัวเองความจริงฉันก็ไม่ย่อท้ออะไรฉันก็คิดว่าเออพ่อกูให้มาหรอวะดีแล้วล่ะ ที่แบบ เรายังมาเป็นคนนะที่สมบูรณ์นะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็อาจจะเป็นกรรมของเราในเมื่อก่อนที่ฉันกินขนมเยอะๆแล้วฉันก็ไปถอนฟันออก ถอนฟันออกแล้วมันทำให้กรามฉันเคลื่อนฉันก็เลยเป็นอย่างนี้เอาดีแล้วล่ะที่ฉันยังมีแบบว่าครบสามสิบสองแล้วเธอเด้ออะไรอย่างเงี้ยเธอดูไปดูใน ติ๊กต็อก ฉันนะ ด่าฉันว่าฉันบอกเธอฉันหิวข้าวแล้วเธอฉันไม่รู้เป็นอะไรพอเวลากินข้าวในคลิปย่ามไหนมือฉันกะสั่นแต่พอแบบว่าถ้าสมมุติว่าฉันบ่ได้อะไรฉันแบบ บ่ได้ตื่นเต้นอะไรนั่นน่ะ มือฉันก็ปกติไม่ได้เป็นอะไรฉันไม่ได้เป็นอะไรแต่ฉันอาจจะมีแบบ เหมือนฉันไปหาหมอหมอยังไม่ได้เฮ็ดอิหยังอยู่แค่จับชีพจรฉันจะตื่นเต้นแบบตุ๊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 บสั่น หมอหมอก็ว่าหมอจนว่าเป็นอะไรเหมือนจะเป็นไทรอยด์หรือเป็นอะไรแต่เราตรวจไม่ไม่เจอแต่พอปุ๊บ พอเขาเขาจับแล้วเขาคุยกับเราเหมือนผ่อนคลายนะฉันสิเป็นเหมือนคนกดดันเจ้าของนี่ยามใดยามนั้นโลด พอเขาแบบจับชีพจรใช่ไหมพอเขารู้สึกผ่อนคลาย สองสาม นาทีไป หัวใจฉันก็เต้นเหมือนปกติ อืมหัวใจเต้นผิดจังหวะ <laughs> ตึบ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 นะจะเป็นอย่างสั้นก็สิประมาณนั้นค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ